วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ค่ะ สนุกมากค่ะ แล้วก็คือเสื้อผ้าในคอลเลคชันนี้สวยทุกตัวเลยค่ะ
อ่ะ
<laughs>
พร้อมไหม พร้อมค่ะ อ่ะไปมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สนุกมากแล้วก็คือคอลเลคชันเสื้อผ้าคอลเลคชันนี้คือสวยทุกตัวแล้ว
ดังหน่อยเราได้ลองแล้วเป็นยังไงบ้างแบบชอบคอลเลคชันตัวไหนเป็นพิเศษคะ
ก็จริงๆที่ใส่อยู่ก็ชอบมากเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวอื่นๆก็คือชอบเราสามารถใส่ได้ทุกโอกาส
อือหือ
แล้วส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแต่งตัวที่แบบน่ารักแล้วก็มีความเซ็กซี่ขี้เล่นอยู่แล้วตามคอลเลคชันของตัวนี้เลย
แล้วอย่างชุดนี้ที่ชอบแบบคิดว่าเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนดีคะ
ไอ
ได้ทุกที่เลยนะคะ
อยากแนะนำ
เออ
จริงๆได้ทุกที่แล้วก็คือถ้าทุกคนเห็นภาพก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นทะเลชายหาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะผ้าผิวๆแต่ว่าก็สามารถใส่เที่ยวได้แบบอะอะไรกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่าอ่า อ่า อ่า มันเซ็กซี่ไปไหมคะสำหรับชุดนี้
ก็น่ารักดีค่ะ
อ่า
ถือว่าไม่มาก
อืม
ค่ะ
อ่ะเข้าเรื่องเลยละกันค่ะถึงล่าสุดไปขึ้นดอยมาเป็นไงบ้างคะ
ขึ้นดอย
เออ
ค่ะไปทำบุญมาค่ะก็อากาศดีค่ะ
เออ เออเห็นหลายภาพที่ออกมาหลายๆภาพก็ค่อนข้างจะนิดนึงเนาะ
จากนิดนึงยังไงคะ
เป็นไงแต่นิดนึงแบบหวานๆนิดนึงยังไงคะ
อ๋อ ก็จริงๆก็ไม่ได้หวานแต่ก็ปกติคือก็มีแบบทุกคนไปด้วยแล้วก็ พิเศษที่มีโอนี่มีแคทดิตแล้วก็มีโอเชียนไปด้วย
อืมคลิปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เกิดขึ้นได้จากแม่หนูค่ะเป็นเจ้าภาพงานกฐินงานบุญประจำปีแล้วก็คือกองทัพกับครอบครัวเขาเป็นเจ้าภาพร่วมแล้วทีนี้เขาก็เลยได้เชิญมิ้นท์แล้วก็เซนต์มาด้วย
อ่าฮะ อือหือเหมือนแบบไปร่วมบุญกัน
ใช่ค่ะจริงๆเรื่องบุญนี้บอกแบบ3
อ่า
วีได้เลยค่ะทุกคน
อ๋อแบบคือก็ไปด้วยกันเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีบ้างค่ะคือถ้าสมมุติช่วงไหนที่ยังไม่มีงานแล้วก็แบบว่างๆก็อาจจะมีแบบนัด3วีมาเจอมาเที่ยวมาแบบทำบุญกัน
อืม อืมแต่แฟนๆที่หลายๆคนที่ได้เห็นภาพออกมาก็ค่อนข้างหวีดกับซีน moment ใดๆของคู่เราอยู่นะ
<chuckles> ก็น่ารักดีค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามแล้วก็ชื่นชอบค่ะแต่ก็คือมันก็แบบเป็นปกติมากสำหรับแบบหนูสำหรับกองทัพแล้วก็สำหรับเซนต์ด้วย
อืม อือหือในอนาคตจะได้เห็นผลงานอะไรของเราคู่อีกไหม
อะไรนะคะ
ในอนาคตจะได้เห็นผลงานอะไรของเราทั้งคู่ไหม
ได้เห็นอะไร
อนาคตจะมีผลงานคู่กันอีกไหม
เร็วๆนี้ก็มีค่ะน่าจะต้นปีหน้าอาจจะให้ทุกคนรอลุ้นกันดูค่ะ
อ่า ให้ฝากงานนิดนึงค่ะฝากผลงานในปีหน้า
ค่ะก็พรุ่งปีหน้าจะมี โทษฐานที่รักเธอค่ะแล้วก็เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ